ด้วยเวลาที่เหลือน้อยทำให้ชายสองคนที่แตกต่างกันกลับกลายเป็นเพื่อนค่ะและร่วมเดินทางผจญภัยในช่วงเวลาโค้งสุดท้ายของชีวิต ติดตามเรื่องราวสุดประทับใจที่แฝงข้อคิดในการใช้ชีวิตนะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง The Bucket List ที่นำมาให้ชมทาง Thai เธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
กระโดดร่มดิ่งพสุธา แข่งรถสปอร์ตสุดแรง ขี่มอเตอร์ไซค์บนกำแพงเมืองจีน คือส่วนหนึ่งในลิสต์สานฝันที่ทำให้คาร์เตอร์และเอ็ดเวิร์ดออกผจญภัยรอบโลกด้วยกัน แม้ไม่ถูกกันในตอนแรก แต่เมื่อรู้ว่าเหลือเวลาเพียงน้อยนิด เพราะป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ทั้งคู่จึงตัดสินใจใช้ช่วงสุดท้ายของชีวิตทำตามความฝันร่วมกันก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป
Just scribbling. Do this. We should do this. No, I don't think about money.
The Bucket List เป็นภาพยนตร์ตลกดราม่าปี
That's all I got.
2007 ที่ได้นักแสดงมากความสามารถอย่างมอร์แกน ฟรีแมน และแจ็ค นิโคลสัน มาถ่ายทอดบทผู้ป่วยที่แม้ต้องเผชิญโรคร้าย แต่ก็ไม่หมดกำลังใจในการใช้ชีวิต กลับพยายามแสวงหาความสุข ค้นหาความหมายของการมีชีวิต ที่ทำให้เกิดมิตรภาพอันล้ำค่าระหว่างคน
I was very pleased when Edward decided to Dog ever struck by lightning was right here in
แปลกหน้าในบั้นปลายของ ชีวิต
มันก็เป็นหนังที่พูดถึงการเติมเต็มระหว่างกันนะฮะของคนที่อยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะฮะ ซึ่งคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่มีฐานะอีกคนหนึ่งก็เป็นคนจนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือบั้นปลายของชีวิตมันไม่มีการแบ่งแยกแล้วอะฮะคือสุดท้ายทุกคนก็ต้องยอมรับความจริงสุดท้ายก็คือมันต้องเสื่อมสลายอะไรเงี้ย ประเด็นของหนังก็คือแล้วเราจะใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ
ติดตามการเดินทางตามฝันของชายทั้งสอง ที่ทำให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของชีวิตและมิตรภาพ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันที่ยังหายใจ ใน The Bucket List คู่เกลอกับลิสต์พิชิตฝัน Thai เธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ทาง ThaiPBS
Did you just make a penis reference? What if I did?
หนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องแจ็คนิโคลสันก็ทุ่มเทให้กับบทบาทในเรื่องนี้มากค่ะ นอกจากจะยอมโกนผมจริงแล้วนะคะ เขายังใช้ประสบการณ์ที่เคยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาต่อยอดเป็นวิธีการแสดงในเรื่องนี้ด้วยค่ะ คุณธีรเดชคุณวันวิสาคะ